ทำไมเหรอ อ๋อ ตรงนี้เหรอลูก ตรงนี้ทำไมลูก
ไม่
มันไม่แม่แหม หนูง่วงนอนแล้วเนาะยายพาไปนอนนะคะ โอเค ไป นอนนะคะ จ้า
ขอนอนตรงนี้
นอนตรงนี้ นอนตรงนี้เหรอ อ๋อ <laughs> จ้าหรือเขียนนะลูก เอาเขียน โอ้ยเฮ็ดยังไงเฮ็ดน้ำมูนี่นี่นี่ น้องน้อยก็มูนี่ ไม่มีไฟเหรอลูก
ไม่มีไฟ
โอ้ย
ไม่มีไฟเลย
ไม่มีไฟเลย
ไม่มีไฟ ไม่มีไฟเลย
อ๋อ มันถ่านหมดแล้วลูก ให้มา
แต่ว่า
ตึบตะ ตึบตะ ตึบตึบตะ เมื่อคืนนี่น้องพลอย ป้าบิวบอกว่าหอมแก้มหน่อย หอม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 แก้มหน่อย ยังไม่อาบน้ำเลย โอ้ นั่นๆๆ เขาเอาแก้มให้เพื่อน สูบดังใส่ห้องพุ่นน่ะ มันเจ้าเบิ่งตีนคนนะ เบิ่งตีน พุ่นน่ะ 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 เด้ไหมเฮา งุ้ย ขอโทษเด้อ บางทีเด็กน้อยมันก็ซ้ำเด็กน้อยล่ะค่ะ มานี่เห็น เว้าเรื่องอยู่เวที คันอยู่กับยาย บางทียายก็บ่อยากออกไป ย้านคนว่า บางทีคนก็สิว่า เออ ออกไปจังซั่นจังซี่ แต่ว่าถ้าอยู่กับยายเด็กน้อยเขาสิเฮ็ด เขาสิทำตาม เพราะว่ายายเป็นผู้เลี้ยง เออ ไปไหน ไปไหนลูก ไปไหน ไปไหน อ๋อ นก นก ไล่หน่อย ไล่หน่อย ไปหาอ้ายแล้ว โอ้ โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ หาน้องก็หาอ้ายแล้ว มานี่ อัน ขึ้นบ้านใหม่ก็วันที่ 9 เหมือนเดิมค่ะ วันที่ 9 มิถุนาเหมือนเดิม มาเป็นลูกหมอลำแม่นค่ะ ต้องออกงาน เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นยังสอนบ่ทันได้เป็นบางอย่าง บางอย่างพ่อกับแม่เพิ่น คือคำบางคำน่ะ ยายบังคับได้ ไปไหน ไปลามาไหว้หน่อย สวัสดีค่ะ คันยายสอนจังซี้ เขาก็เอาความยาย เพราะว่าบางทีพ่อกับแม่เขาก็อยู่ แต่ว่าเขาอยู่ส่วนน้อย อยู่กับยายเขาสิอยู่หลายกว่า เคยออกไปแต่ก่อนนี่ บัตรเท่าไหร่คะ ปิดวง อ๋อ 152 บาทค่ะ 152 บาท เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งเด็กน้อยอยู่ มานี่ มันเคยเจอคนว่าจั่งซี้แล้วก็เลยคิดย้านนะ เลยขึ้นว่า จะขึ้นทำไม อย่างเนี้ย แต่แรกๆ พุ้นละ มันก็เป็นเรื่องเก่าแล้ววะ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในใจเฮาอยู่เนาะ อันไปขึ้นไปทำไม ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือเขา เวทีนี้มันยังไม่ มันไม่ใช่ของยายแตนนะแหม มันเป็นเวทีของศิริชัยจังซี้แหม แต่ว่า แม่ก็ขึ้นไปนำหลานจังซี้นะ ก็เลยย้านคนว่านำจังซี้นะ เด็กๆ ไปไหนคะคุณยาย เด็กๆ เข้าไปข้างในค่ะ ก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานน่ะล่ะค่ะ มีไลฟ์สดด้วย ปิดฤดูกาลปีที่ 9 ก็อยากให้เข้ามาดูเยอะๆ เด้อ แฟนคลับ บางคนก็ดูหมอลำไม่เป็น มาดูเพชรพลอย มาดูน้องเพชรน้องพลอย ก็เข้ามาดูได้วันที่ 9 นะคะ บัตร 152 บาท ใช่ค่ะ ตอนนี้เขายัง คือให้กินเยอะๆ ก่อน ตอนนี้คุณป้าก็ใจดี ซื้อนมมาให้หนู ซื้อแพมเพิร์สมาให้หนู หนูก็จะกินเยอะๆ จะได้โตเร็วๆ สมองจะได้ดีนะคะ ตอนนี้ให้น้องกิน อ๋อ คุณโสภารอในกลุ่มแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องน่ารักเก่ง น้าอาร์ตมายาย น้าอาร์ตบอกว่าหิวข้าว ทำไมมันไม่ขึ้นคอมเมนต์เลย มันไม่ขึ้นตรงนี้เลย เข้ากลุ่มเลย น้าอาร์ตมากินข้าวเลย วันนี้น้าอาร์ตออกมากินข้าวกับน้องเลย หิวข้าวปะนะ <laughs> อาศัยมาจังหิวข้าวเนี่ย ลุงวิทย์เนี่ย เขาเมื่อคืนนี่เขาลุงวิทย์เขาถาม